สวัสดีครับ พี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับพี่น้องพบพ้อกันอีกแล้วครับพี่น้อง ช่องนี้มีสาระกับหนุ่มหน้ามลครับพี่น้อง วันนี้หนุ่มหน้ามลสิพาพี่น้องมา กินนี่ครับผม กุ้งครับพี่น้อง กินกุ้งน้ำจิ้ม ซีฟู้ดครับพี่น้องนะ มีผักแกล้มครับผมเนี่ยครับผมเป็นผักชี จีนพี่น้อง แอปเปิลพี่น้องตบท้ายเลยแอปเปิลครับพี่น้อง มาเว้าหลายยายห้างพี่น้องมา กินแซ่บๆนำกันพูดแล้วครับผมกุ้ง โอ้ยตัวบักใหญ่พี่น้องเลย จัดเลยครับผม น้ำจิ้ม รสเด็ดพี่น้องเลย ซีฟู้ดแซ่บเป็นตาหน่ายพี่น้องเลย นี่ครับพี่น้อง แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้องเลย ผักแกล้มก็มีพี่น้องเลย ผักหน่อยมั้งเนี่ย มาเด้อพี่น้องเด้อ กินกุ้งนำกันพี่น้องพุ่นล่ะ โตบักใหญ่พี่น้องเอ้ย น้ำจิ้มเนี่ย ใส่ได้เลยพี่น้อง จี๊ดจ๊าดครับพี่น้อง แซ่บเป็นตาหน่ายพี่น้อง <laughs> มาพี่น้องมา กินนำกันแซ่บๆพี่น้อง มื้อนี้ จัดกุ้งครับ พูดแล้วครับพี่น้องกุ้ง จิ้มรสเด็ดขนาดพี่น้องเลย แซ่บมากมาก เสียดายผักไหม ได้มาหน่อยเพื่อน มาพี่น้องมา แสบๆกันยาวๆมือนะ พูดแล้วครับผมโอ้ยพี่น้องเมื่อพูดละ คำบักใหญ่เลยพี่น้องนะ เกินคำบรรยายพี่น้องแซ่บเลย สุดๆ แมงวันก็หลายพี่น้อง ขอโทษขออภัยครับ แมงวันมาตอมแสดงว่ามันแสบมันนัวพี่น้องเลย <laughs> มาพี่น้องมา โอ้แมงวันก็ได้ หลายครับพี่น้อง ขอบคุณนะครับพี่น้องเมื่อเอา สุดยอด ตัวบักง่ายพี่น้อง มื้อนี้กินอยู่หน้าบ้านเด้อพี่น้องเด้อ ปกติกินอยู่บนบ้านนะครับ มื้อนี้เลิกงานมากครับ จัดเลยครับมาแซ่บๆเลยครับ โอ้แมงวันพี่น้องเลย ขอโทษขออภัยหลายๆครับ <laughs> หลายครับ บ่หลายพี่น้องแซ่บหลาย พูดล่ะ น้ำจิ้มเนี่ย เด็ดขนาดพี่น้อง เกินคำบรรยายครับพี่น้องแซ่บหลาย จัดไปแซ่บๆเลย มาพี่น้องมา บ้านใกล้เรือนเคียง มาแซ่บนำกันพี่น้อง คำว่าหูย แปลว่าแซ่บคักพี่น้องเอ้ย <laughs> เบิดเมี่ยงเลยครับ แซ่บครับ หมดแล้วครับผม ราดน้ำจิ้มหลายๆ คุยเข้าไปครับ น้ำจิ้ม หยุดบ่อยู่แล้วพี่น้อง แซ่บหลาย <laughs> มาเด้อพี่น้อง สิเบิดแล้วครับ แซ่บหลาย ตัวสุดท้ายแล้วครับ พู้นล่ะ เด็ดขนาดครับ เบิดเมี่ยงพี่น้องเอ้ย แซ่บหลาย แอปเปิ้ลตบท้ายพี่น้องเอ้ย เบิดแล้วพี่น้อง แซ่บหลาย <laughs> กินน้ำก่อน โอ้ย แซ่บขนาด น้ำจิ้มรสเด็ดขนาดพี่น้องเอ้ย บู๊ย พี่น้อง แซ่บคักขนาดครับพี่น้อง แซ่บนะคักแซ่บแน่พี่น้องเอ้ย <laughs> คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กับช่องนี้มีสาระกับหนุ่มหน้ามลเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้กันยาวๆ ครับพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับผม